อุ๊บอือหือเอาอุ้ยยุยยุยเอาอีกเอาอีกเอาอีกอุ้ย เอาอีกดิเอาอีกอุ๊บออสติน ออสตินอุ๊บ ไหน เอาอีกเอาอีกเอาอีก <laughs> อะไรอีกเนี่ยนะ ฮะหิวยังหิวยังหิวยังโอ้ย ขี้เกียจหน่อยขี้เกียจหน่อย หิวยังหิวยังบอกก่อนหิวยัง หิวยังคะหิวยัง ไหนอีกสักรอบดิอีกสักรอบดิอีกสักรอบดิ อีกสักรอบดิอุ๊บอุ๊บเอา เอาหมุนให้ดูก่อนหมุนให้ดูก่อน นี่อันนี้ หมุนด้วยหมุนด้วยหมุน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  หมุนด้วยเดี๋ยวหมุนด้วยอุ๊บอุ๊บนี่ <laughs> โอ้ยโอ้ย เอาอีก ออสตินเอาอีก ออสติน เอา แม่ ยังยังไม่ผ่านเอาอีกเอาอีกก่อนเอาอีกเอาอีกสักรอบก่อนเอาอีกสักรอบก่อน ยังไม่ให้กินยังไม่ให้กิน ไม่ต้องไปดูยังไม่ให้กิน เอาอีกสักรอบก่อนเอาอีกสักรอบก่อนเร็วเอาอีกสักรอบก่อน ไม่เอา ไม่ต้องมาเดินตาม หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนให้ดูก่อนหมุนให้ดูก่อน หมุนให้ดูก่อนถึงจะให้ หมุนให้ดูก่อนงั้นไม่ให้กิน ออกกำลังกายไงออกกำลังกายออกกำลังกาย ไม่ต้องมาเดินตามไม่ต้องมาเดินตาม หมุนก่อน หมุนอีกก่อนหมุนอีกก่อนหมุนอีก หมุนอีกไหม <laughs> หมุนอีก นั่งลงก่อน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  นั่งลงก่อนมาหมุนให้ดูก่อนนี่มามาออกกำลังกายก่อน นี่ออกกำลังกายก่อนเอา <laughs> โอ้ยแมวอ้วนโอ้ยแมวอ้วนโอ้ยแมวอ้วน แมวอ้วนโอ้ยแมวอ้วน